ขอฝากน้องพ่อน้องแม่จักน้อยเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่า อยากฟังเรื่องนางโมลาเนี่ยเสียให้จักก่อนเนี่ยมันบ่ได้ว่าตะโดนหรอแม่ เออมันสิจื้อได้บ่บุจื้อได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นล่ะเนาะ บาดนี้ แนวใดใดกะจาแล้วแนวใดใดกะได้ว่าดอกแม่เอ้ย แนง มันไปนี่มาฟังนางโมลาจันจำร้องสิเอ้ยเบากะโยมเท่าผู้นั่งฟัง แนง โอ้ยน้อแม่ฟังเสียงนางนี้ให้แก่นน้อยให้อย่าวอน บอน แนง โอ้ยเดน้อห้องบ่มียามก่อนยามกลางเว้นกะหำม่วงแนงยามกลางคืนกะหำม่วงจักกำของจ้องอีหยัง แนง จะนี่โอ้ยอดห้องแม่นไผว่าดอกกำยัง น้อแม่น้ออาเดชหลังดอกมีมาจังได้รู้จักบ่ มันทำผิดไปจากคอเว้นกรรมจึงนำพาอีแม่เอ้ยข้างเป็นนางโมลาขอบว่าใจลูกเลี้ยวจึงกำเกี่ยวได้จองเครือเนี่ยจังได้ห้องหำให้แขนจองโยย่อยให้ขอบว่านางหลายใจ ตั้งแต่เป็นดอกคนพุ่น หลานสำรองนักเรียนพ่ออาจารย์พ่อเป็นคนแต่งน้อโยมแม่น้อโยมพ่อมาแสดงบอกไปตามเรื่องดอกที่มี เนี่ยเอ็ดที่ยิงโมนีหลายเล่เหลี่ยมดอกมันยางนั่งมรกากีได้บาปมาแต่ป่า จริง เนี่ย ยิ่งบ่ดีมีหลายเล่ทั้งคนว่องตั้งหลายทางใส่ที่มันยาย้ำออกเล่ตมผัวใจลมลุกบ่ไหว เนี่ย ยิ่งคือพวกโยมแม่บ้านนาหัวจานสำรองนี่ขอยกไปบ่ก้าวไกลดอกยิ่งดีเด้อแม่เด้อเด้อแม่เด้อ ขอยำนี้จะยิ่งเจกันดอกลวงให้เสียรุมนังขอเชิดชัวย่อยอง ยิ่งมอดีผู้เพศแม่ แม่เอ๋ยแม่พากันจำใบแน่นางโมลามานามไว้กำกลัว ดอกเน่าแม่ เป็นพระเว้นนางขาหัวตายยกกลาง ป่าเอแม่เอ้ยข้างเป็นนางโมลาก็ว่าใจโลบเดียวจึงกำเกี่ยวดอกจองคือ บัดนี้เชิญเจ้าฟังเบิ่งเนื้อทองเรื่องนิทานไข่ อดีตไก่วันล้าน ผ่านมาจนเย็นยาง ยังมีจอมกษัตริย์จางผู้ของปางนอตุ้มไผ่เป็นไงเอ้ย โอ้รถสาจิลาไทยมีบทใบดอกหนึ่งองค์ น้ำที่คนกาวปง ปงเบาบงจนติดตัว ซื้อบาจันตะโครบรูปงามหยดย้อย แม่ใหญ่เอ๋ยบ่มีแนวเคียงงอนอาวรหยังเจ้าจักยาง พ้นนี้ก่อนย้อนยานปันผมฟ้าดอกเทพบุญ มาบัดนี้หลานสำรองก็รัวประตัดยนบ่ยาวยืดสาธายายย่อมาจากเพียงเล่าเล่าแนบยนนอตัดจน ย่อมาจากแต่เพียงย่อตัดความยาวสาวความเย็ดย่านพบฟังที่เกิดยงจึงจะย่อบ่ว่า ยาวโอ้ โอ้ โอ้ เอาโยมแม่จันตะโครบเท้าได้เหินอ่างบังหอ มันไม่หกเขินลมออกเรียนดอกความรุ่ม เลยแล้วไปถึงเจ้าพระฤาษีตนวิเศษเวทและมนต์กะหำหูเรียนกาดอกแก่มา โดนตรนนั้นซาและเรียนศาสตร์ศิลป์จบทำไมจันตาโครบหำกะนิ่งถึงบ้าน แม่ แม่ใหญ่เอ๋ยลาจะนายนางกลับขึ้นเมื่อต้มไผ่แม่ใหญ่เอ๋ยแนวใดได้กสิทธิ์สอนให้เรียบร้อยเมื่อใจดอกบ่อำ ยังแต่สิ่งเลิศลำมีน้ำว่าพระอบทองเนี่ยเป็นของดีมียิ่งพระรูปงามอยู่ในหัน น้ำมาก่อนเธอนั้น สื่อโมลา ผิวเนื้อไข่ ไม่ใหญ่เอ๋ย ในตอนนั้นน้ำมาก่อนเธอนั้นสื่อโมลาผิวเนื้อไข่ ไปหอดเมืองยามใดจังสิเปิดเบื้องใด เบื้องใดสิจักโหดอกชั่วดี องค์เลิศสินองค์เลิศเสียสินสันสำเนียงถือเป็นเงินดอกความรับ เมื่อจับเอาพระอบทองแล้วกราบลาขึ้นบ้านนะลาจะนายนาปนาสันนอกัน สอง โอ้ยเด้น้องทั้งสงสัยพระโอบทองสิมันยังโยสอนอยู่ในหันแปลกกะใจ โยมแม่เอ้ยพ่อไปออดพรมไม่กะต้นใหญ่ใบดกหนาพนะแม่ใหญ่จันทโครบเลื่อมสัญญาพะเลสีพ่อมัวดอกนี้ตาหัน ยังบ่ทันถึงบ้านกุมันบาเลยเปิดเบิงโดยคาดคิดบ่ถึงกลายเป็นยิ่งหนุ่มนาโมลาน้องเสือปะนาง เท้ามองเห็นจนว่าตาสีข้างปากกะสันข้างกะแข็งแม่ใหญ่เอ้ยนั่งโมลาสวยก็ยินลงแปงกะปอนลงดอกมาให้ เบิ่งบอนใดก็สมเนียง บ่มีเสียเจ้าจักบอนคิ้วกะกงงงอนอ่อนซ้อนหลายบัดน้องเยี่ยมโอ้ยพิมพ์หล่อนอ่อนละไหม ขณะนั้นจึงเกิดความรักใครในระหว่างดอกทั้งสองตกลงความความสุขกะห่วมกันสมสอนนอนน้ำเย็นกินน้ำยา เวลาเดินเพิ่น เที่ยว โอ้ยน้อแม่ต่างรักเดียวใจเดียวคำเบาน้องและอายเสียใจรวมดอกความคุ้ม ในเศร้านั้นในเมื่อนั้นพ่อไปหอดบ้านลุมดอกไก่ทงสิลงเลงจูนปัดเลงมาลัดบอนขนานเอาไว้พ่อจนเลียวเห็นหน้านางโมลา เกิดหัก โอ้ยนี่ละเป็นกกกอบอนโมลาสิเกิดบ้าถึงกับขาดอกเข็นผัว สันดานยิ่งสาดสัวสำแดงเด็ดอิทธิฤทธิ์คิดนอกใจผัวตูนไปมักจนผัวใจลาย บ่อายบ่อายฟ้าเทวดาสิสาบแสงขณะนั้นขณะเกิดเยอะแยงผัวพัดลมคมที่ดิน จันทาโครบยานชีวิตเต้าสิ้นเลยเอินเอ่ยเผยว่าจา จังตะโกนในโมลา เยินประกันดอกมาให้นางโมลาตกใจ นางโมลาตกใจ ตกใจแล้วเนาะแม่เนาะ โจร ทับล่างผัวไว้อยู่แม่ใหญ่ บอกว่าโมลาเอ้ยเอามีดมาให้พี่เหมือนกันนะนางก็ถอดออกจากฝักแล้ว จับด้ามเดทางไปให้ผัวแม่ใหญ่เอ้ยเล่าหลงสูตรเธอจังใดบุ เออจันตะโครบกะจังได้เกินเอ้ยไปว่าจา จังตะโกนในมอลา เยินพากันดอกมาให้ แม่เอ้ยแม่จังได้ว่านางโมลาสองใจเห็นผาจนหลุดรัวอยากมีผัวมากกว่าไม่พนะแม่ใหญ่จะพาขันเยินไป เยินทางไปดับกาให้ผัวแก้ว ดอกรับเอา หนึ่งโจรได้ที่เลยบ่เว้า บ่เว้าบ่นับหนึ่งสองสามดามประกันยศทางโต อีแม่โม ลา น้อง สองเมื่อกำแทงหนาวจันตะโคเลือดลัง แม่ใหญ่เอ้ยดาบแทงเถือกบอนจังไผ่สิทนนกอยู่ใด โอ้ยบาเท้า กาเท้าตายแล้วละนางสัตว์ทา อยู่ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อมน้อง โอ้ยน้อแม่เหตุเตือกผู้ลายขากะย้อนว่าเมียคดพนะแม่ใหญ่ หยุดโลหินเปิดดินกินขาจอนนอกข้าวปุ่ง ตกลงจนเอาซ้อน ดอกนอนน้ำจริงกอม ทำท่าทำท่าหอมบ่ไว้ใจทอกอยคอย เล่นอยู่หนึ่งคืน ตื่นมือเจ้าจนเลยจากนี้ปากปล่อยนางโมลาอยู่ป่าดงดอกพงไม่ฟังสังเฮหนให้หาผัวน้อยอยู่กลาง ป่าเป็นไง นี่ละน้อเพิ่นจังว่ายิ่งหน้าเนื้อใจหมา ทำกาเมนอกสู่พระเย็นเจ้าได้ก้าวเสียงจันทาโค เออรบพระเย็นท่าเพิ่นทราบเรื่อง ในเหตุจากจันทาโครบปีแม่เอ๋ยแม่เพิ่นนั้นก็เลยให้เพิ่นนั้นว่าให้ขับขึ้นมาเป็นคนกระดังเดิมดาเขา จนโมลาดอกใจเศร้า อัปปีสีกะมอมไม่ใหญ่เอ้ยพระเห็นท่านั้นบ่พร้อม บ่พร้อม เอง พระเห็นท่านั้นบ่พร้อมกันเอาไว้สิเกิดภัย จัดการสาบแสงให้ตามเรื่องที่บัดสีสาบให้เป็นนางชะนียป่าดงดอกพงไม่ ฟังเสียงเฮหนให้หาผัวน้อ เกินว่าสัว อ้างว่าผัว ผัว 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 เอ้ยน้อแม่ห้องมาผัวผัวผัว ยิ่งเสียงปวดปวดห้องแขนหน่อยโยกงายัง หนึ่ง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 เบิ่งรูปร่างหน้ากะกำดำหองหยาบก็เลือนเพชรของอีป้าแพรดอกนี้บ้าน ไปบ่สงสารนางนางโมลา ดอกนากำไม่ใหญ่ นี่ละเนาะเพิ่นจังบากันยิ่งได้หลายใจแม่นสินาบ่ดำใจกะดำดังน้ำกะในหม้อที่จุ่มข้ามแดงผู้ใดเลื่อนขอห้ามมีสือบากามี ไปล่วงเกินประเพณีกันนิดโบราณเบาแดงกะสิเป็นคือนี่นางใจนี่นากรรมแม่ใหญ่เอ้ยไผบ่เสียบนกรรม จงระวังไม่โลดนาระวังน้ำหนึ่ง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 ที่กำดำละ นอ อยู่ โอ้ ย นอโอ้ย นอยนอ นอ อ้าวน้อแม่บัดนี้บ่ละบนควรสมพ่อควรสิลา ก่อน การแสดงบทกลอนเทศสองเรื่องควบกองขอน้อยขาแม่ ปัตตาจาลามือนี่ก็พอแล้วแจกันดอกแม่เอ้ย สมควรลารกกลับบ้านสิแม่นบ่กันเลยใดสมควรไหลลาร้องสิแม่นจริงหรือไม่ เบื้องผู้ใดก็เอ็ดลาพิกขาไปขามา ตั้งห้อยขังพันเถื่อ ไม่ใหญ่ พลิกหน้าพลิกหลังอยู่นี่คือสิเหนื่อยเนาะ โอ้ยน้อแม่พวกหมู่เจ้าคงสิเบื่อ แต่ว่าปากบ่ได้หัวยานผู้เอินสั่ง แม่นบ่น้องแม่ใหญ่ แม่เอ๋ยแม่จานสำรองพระอาจารย์มหาเจียวหรือว่าอาจารย์สดใสเทศอยู่นี่ก็แย่อยู่ดอกพ่อแห้งเมื่อเดียวแรงขอเป็นไฟส่วนสิไลลาแล้วแม่จังว่าลาลาแล้วสิลาอะไรไกลจากว่าอยากพากพี่น้องเวลานั้นดอกจนมาแม่ ลาก่อนเด้อลาทั้งธรรมาสน้อยวันจันนั่งแสดงธรรมเด้อแม่เด้อแม่ ลาก่อนเด้อลาสารากวงหอสูงกันหลังใหญ่สิได้ไกลจากแล้วดอกข้าวนาสิบ่เห็นลาก่อนเด้อลาทั้งโพเทศพร้อมสิได้ไว้ดอกคืนหลังต่างคนต่างสิไปวังวังเนืองไกลกันดอกคืนนางอาจารย์เอ้ยเมื่อไม่นาจังมาพ่อเราพบกันนะพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เออกันได้แม่เด้อแม่เอ๋ยแม่มันก็จำเป็นแล้ว ที่ตัวละต้องขี่กำเวรนี้จะได้พัดภาคทางห้ามห่างห่างสัตว์เทิน คิดอยากหลายจะได้ขึ้นโคกเยินเตือนตะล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 ะ ตามพาได้ยินเสียงสั่งกากะว่ากะไว้มันร้อง มันร้องได้ยินเขาท้องโพโยเทิงพวงหาคูแม่เอ๋ยแม่ตะวันลับขอบโพ ตะเป็นตกคำคอยหลานสำรองนั่นก็เมื่อยมอยมอยสิไก่ข้างดอกข้างนี้ นับตั้งแต่เมื่อนี้ให้แม่อยู่สบายสุขได้แม่เด้อโยมแม่เอ๋ย แม่จ๋า จ๋าเนี่ย โยมแม่จ๋า แม่จ๋าแม่แม่ แม่จ๋า จ๋าเนี่ย จะมาจ๋าหน่อยเถอะ โอ้ยน้อแม่นับตั้งแต่มือนี่จะได้จากไกลหนี นับแต่วันที่ลาลากันจากไปคนกำอาจจะมีงานหนางานหลังมา ให้โทรหาฉันแน่แม่เด้อ เออโทรไปใส่ปฏิบาขอฝากแม่เด้อมาหากระได ฝากเบอร์โทรไว้แน่ ฝากได้เบอร์โทรดอก เบอร์ไลน์เบอร์เฟซบ่ให้ดอก เอาเบอร์โทรจานสำรองฟังเอาเด้อศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งห้าสามสี่เจ็ดโทรเด้อแม่โทรเด้อแม่โทรไปถึงยามเช้าดอกยามแลงยามค่ำหลานสำรองก็จะนั่งรับตอนคอยท่าดอกรับสาย ฮัลโหล ให้โทรมาน้อง อ้าวน้อแม่เมื่อนี้สมควรแล้วสิลาไลไก่ห่างก้อนสิปัดภาคคางที่เทียมแม่ดอกทรงพรได้แม่เด้อแม่เอ๋ยแม่พวกโมเจ้าโยพี่พ่อเอ๋ยพ่อพวกโมเจ้าโยพี่ให้มีแต่ความสุขดอกเนเด้อโลกข้าทุกข์จะได้มีดอกมาต้องให้แม่สุขที่ล้นกันเกินคนในโลกผู้กระซับมากล้นกันไปนาโยสำบายอย่ามาทำการค้าอากำไรได้ดอกง่ายง่ายเด้อแม่ แม่นสิคือเสื้อสิขายขายเป็ดย่างไก่ย่างจะต่างนั่นให้ลังโฮมได้แม่เด้อสาธุนะแม่ละสาธุ น้อแม่น้อขายขนมข้าวต้มผัดปีแตงโมจิงกะโปขนมข้าวตัวกะเด็กกะเด็กก็เอาสิขายต้องขายซอยหน้าเล็กขายเสียไม่เงินนี่ไหลเล่นข้าวถงเจ้าผู้ละแสนสองแสน สามแสน สี่สาม แน่เด้อ แล้วแม่เอ้ยมือนี้สมควรแล้วเสียลาอะไรไปก่อน ลาก่อนเด้อพี่น้องกันงานหน้าจะพบกันละเมื่อนี้ ฉันนี่โยบ่ได้จะได้จากกันนี่เด้อแม่เด้อแสนโศกีลำพันกันต่อไปในงานหน้าให้พระลานำโยกุศลโสคือว่าสาธุสาเทวดา ให้มานำนกสองอยู่ สู่เจ้า หนึ่ง อยู่ สำบายแล้วลันนา ศาสตร์ทา โย ว่าสมวานการเทศนาอำลาจาก จำต้องพักห่างเหตุเสน่หา บุญของหลานจานสำรองนี่มันน้อย จำต้องพากจากยมป้ายมอา โอ้ ยมจาลาก่อน อย่าร้อน ใจ ว่าอะไรแต่เพียงนี้สมพอดีแล้วเท่าพอสมพอดีแล้วเท่าแม่ลาก็เด้อพี่น้องกันงานนามหนึ่ง จางคอยเห็นแล้วละนา ศาสตร์ทา โย โอ้ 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 โอ้ย นอโอ้ยนอ พอกันไหม งานลุ่ม เดิมแดง สาธุอำลาพาจากได้แม่เด้ออยู่ดีสบายสุขุสุคนเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้